สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดจาก Suzuki Motor ประเทศไทยครับที่นำเข้ามาจากอินโดนีเซียนะครับผมก็ถือว่าสิ้นสุดการรอคอยอย่างเป็นทางการครับสำหรับ Suzuki FRONX นะครับที่ผมจะมารีวิวในวันนี้จะเป็นรุ่น GLX Plus ครับก็จะเป็นรุ่นท็อปนั่นเองนะครับผมโดยสีที่จะมารีวิวจะเป็นสีฟ้าครับโดยสีนี้จะมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับผมจริงๆก็ไม่แปลกใจนะครับที่นำเข้าจากอินโดนีเซียครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ Suzuki Motor ประเทศไทยก็มีการนำเข้ารถยนต์จากประเทศอินโดนีเซียอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Suzuki Ertiga หรือว่าแม้กระทั่ง Suzuki Carry ที่เป็นกระบะอเนกประสงค์นะครับแล้วก็จะมีเป็น Suzuki Jimny ครับที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นครับแต่ว่าในประเทศไทยโรงงานเดิมนะครับก็จะผลิตเป็น Suzuki Swift Suzuki Celerio หรือว่า Suzuki Ciaz ก็จะผลิตในประเทศไทยนะครับก็จะเป็นรถในกลุ่ม Eco Car นั่นเองนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันนะครับ Suzuki Motor ประเทศไทยจะมีโชว์รูมและศูนย์บริการทั่วประเทศอยู่ที่ เก้าสิบสาม สาขานะครับผมลูกค้าก็สามารถเช็คพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเพื่อใช้งานศูนย์บริการรถยนต์ของ Suzuki ได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดนะครับ Suzuki FRONX GLX Plus ครับยังไงเดี๋ยวก็ไปชมกันได้เลยครับว่าตัวรถจะมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรมาให้เราบ้างนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Suzuki FRONX รุ่น GLX Plus ครับก็จะเป็นรุ่นท็อปครับสำหรับ Suzuki FRONX รุ่น GLX ที่เป็นรุ่นรองท็อปและ GLX Plus ที่เป็นรุ่นท็อปก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส เค สิบห้า ซี ครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับผมมาพร้อมกับระบบหัวฉีดคู่ครับเป็นเบนซินสี่สูบนะครับผมนอกจากนี้ก็จะมีระบบ Mild Hybrid ครับมาช่วยในการทำงานของเครื่องยนต์ครับโดยจะมีแบตเตอรี่และตัวมอเตอร์นะครับผมมาช่วยเสริมในเรื่องของอัตราเร่งนะครับและประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันของตัวรถครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ของ Suzuki FRONX นะครับที่เป็นแบตเตอรี่ในเรื่องของ Mild Hybrid นะครับก็จะมีการรับประกันอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ห้า ปีครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของบริเวณด้านหน้าของตัวรถของ Suzuki FRONX GLX Plus กันเลยนะครับสำหรับในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ครับมาพร้อมกับระบบเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยครับมาพร้อมกับระบบไฟ Daytime Running Light นะครับรวมไปถึงมีฟังก์ชัน Guide Me ครับแล้วก็สำหรับในส่วนของกระจังหน้าของตัวรถจะเป็นกระจังหน้าสีแบบโครเมียมครับก็จะมีความสวยงามมากเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวรถนะครับ เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นที่จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันมาให้ด้วยนะครับผม ด้านหน้าของตัวรถก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีความสวยงามนะครับ แล้วก็ดวงไฟนะครับของเขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับผม ก็คือเป็นการออกแบบที่ถือว่าแปลกตามากๆเลยนะครับ แต่ก็ยังมีความสวยงามอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมิติของตัวรถกันนิดนึงนะครับผมสำหรับความยาวของตัวรถจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรครับ ความกว้างของตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรครับ ความสูงตั้งแต่พื้นถึงหลังคารถนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรครับสำหรับความยาวฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรครับ ความกว้างของฐานล้อด้านหน้านะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของความกว้างของฐานล้อด้านหลังจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็จะมีจุดเด่นของ Suzuki FRONX นะครับที่เป็น เอส ยู วี ของ Suzuki Motor ประเทศไทยที่นำเข้ามาจากอินโดนีเซียนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ สี่จุดแปด เมตรเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็สำหรับความสูงใต้ท้องรถจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณด้านข้างของตัวรถ Suzuki FRONX กันต่อเลยนะครับสำหรับ Suzuki FRONX นะครับก็จะเป็นรถ เอส ยู วี ขนาด ห้า ที่นั่งนะครับ ความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ลิตรครับสำหรับในส่วนของล้อเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับก็จะได้รับเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบหก นิ้วครับ โดยจะมีการแต่งให้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น จี แอล เอ็กซ์ กับรุ่น จี แอล นะครับที่เป็นรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นรองท็อปเอ่อสองรุ่นนั้นนะครับจะได้รับเป็นล้อที่เป็นปัดเงานะครับเป็นสีแบบ two-tone ครับแต่ว่าจะไม่ได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับผมโดยตัวล้อก็จะมีขนาดขอบ สิบหก นะครับผมก็จะเป็นล้อแม็กครับสำหรับในส่วนของการตกแต่งบริเวณภายนอกนะครับก็จะสามารถสังเกตได้เลยนะครับว่ามันก็จะมีเป็นเหมือนกับตัวคิ้วนะครับผมสเกิร์ตนะครับแล้วก็จะมีตัวคิ้วซุ้มล้อมาให้อยู่แล้วนะครับผมกับในรุ่นครับรวมไปถึงบริเวณด้านข้างนะครับผมก็คือมีการต่อนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรตกแต่งมาแล้วนะครับผมเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวด้านท้ายนะครับที่มีการนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ โอเคครับแล้วก็สำหรับจุดที่สังเกตได้อีกนะครับว่าตัวท็อปหน้าตาเป็นยังไงนะครับสามสีที่มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นก็คือจะมีเป็นสีฟ้าสีขาวมุกแล้วก็จะมีเป็นสี Savanna Ivory ครับตัวนั้นจะสีออกแนวเป็นสีครีมครีมนะครับหรือว่าสีงาช้างครับโดยตัวท็อปนะครับลูกค้าจะได้รับเป็นเอ่อหูกระจกมองข้างแล้วก็หลังคาเป็นสีดำแบบนี้เลยครับ เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับที่จะได้รับเป็นสีแบบ two-tone ครับอันนี้ก็คือว่ารถเพิ่งมาลงใหม่สดๆร้อนๆนะครับแล้วผมก็ขับขึ้นมาบนโชว์รูมนะครับเพื่อที่จะถ่ายรีวิวให้กับลูกค้านะครับสำหรับในส่วนของเอ่อด้านท้ายนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนกับสปอยเลอร์มาให้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าสำหรับในส่วนของการตกแต่งนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าหลังจากรถเปิดตัวนะครับจะมีบริษัทไหนที่เขาทำตัวชุดอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมมาให้สำหรับรถรุ่นนี้บ้างนะครับสำหรับเสาอากาศสัญญาณก็จะได้รับเป็นแบบครีบฉลามทุกรุ่นนะครับผม แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงบริเวณสปอยเลอร์ของตัวรถครับ เออ พอดีว่ามันไม่โฟกัสสักครู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวไฟเบรกดวงที่สามครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นที่ฉีดน้ำมาทำความสะอาดกระจกบริเวณด้านหลังครับ สำหรับในส่วนของกล้องท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล้องด้านหลังครับ ตรงนี้นะครับอาจจะทำให้เรางงได้เลยนะครับ งงตรงไหนใช่ไหมครับ เพราะว่า <laughs> เห็นตรงนี้มันนูนเข้าไปนะครับ แต่นึกว่าเราจะเปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ฝาท้ายเปิดตรงข้างล่างนี้นะครับผม สำหรับไฟท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบแนวยาวแบบนี้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ มันก็จะได้รับเป็นไฟที่เปิดแล้วเป็นแนวยาวตลอดนะครับผมจะไม่เหมือนรุ่นรองท็อปและรุ่นเริ่มต้นนะครับผม แล้วก็ตัวไฟด้านท้ายนะครับ จะมีลักษณะเป็นเหมือนเลขเจ็ดเลยนะครับผม เจ็ดเจ็ดเจ็ด แบบนี้นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เรารีวิวให้ครบก่อนนะครับ ในส่วนของบริเวณด้านหลังนะครับ <coughs> สำหรับด้านท้ายนะครับ ลูกค้าจะได้รับเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด สี่ ตำแหน่งเลยนะครับผม สำหรับ Suzuki FRONX ครับ หน้าตาโดยรวมของบริเวณด้านหลังก็จะสวยงามนะครับ คันสีฟ้านี่ผมคิดว่าสวยมากๆเลยนะครับผม เป็นสีใหม่เลยนะครับสำหรับ Suzuki Motor ประเทศไทยครับ เดี๋ยวผมจะสรุปในส่วนของเอ่อระบบ Suzuki Safety Support ครับ เป็นระบบความปลอดภัยที่มีเฉพาะ Suzuki FRONX รุ่น GLX Plus เท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพูดในลักษณะของรายการนะครับผม เพราะว่ามันมีเยอะมากๆเลยนะครับผม โดยเขาจะเรียกว่า Suzuki Safety Support ครับ สำหรับระบบแรกนะครับ จะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติครับ แล้วก็จะมีจอแสดงผล Head Up Display นะครับ แล้วก็จะมีเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันครับ หรือว่า Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับ โดย Adaptive Cruise Control จะมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นครับ แล้วก็จะมีระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนครับ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยป้องกันรถออกนอกเลนก็มีมาให้นะครับ รวมไปถึงระบบเตือนเมื่อรถส่ายครับ แล้วก็จะมีเป็นระบบเตือนสิ่งกีดขวางในจุดอับสายตาครับ ระบบเตือนเมื่อรถเคลื่อนผ่านขณะถอยหลัง แล้วก็จะมีเป็นระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีกล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันครับ ก็คือว่าจะมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับผม สำหรับเซ็นเซอร์ถอยหลังก็มีมาให้ทุกรุ่นครับ โอเคครับ ก็สำหรับภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับผม ขออนุญาตเพิ่มเติมข้อมูลให้ลูกค้าอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับในส่วนของระบบเบรกครับ สำหรับในส่วนของ Suzuki FRONX ทุกรุ่นก็จะมาพร้อมกับดิสเบรกในส่วนของสองล้อด้านหน้าครับ แบบมีช่องระบายความร้อน แล้วก็จะเป็นดรัมเบรกในส่วนของสองล้อด้านหลังครับ แบบฝักนำและฝักตามนะครับผม แล้วก็จะมีระบบกันสะเทือนด้านหน้านะครับผม เป็นแบบ MacPherson Strut ครับ พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นระบบกันสะเทือนแบบ Torsion Beam นะครับสำหรับในส่วนของราวหลังคาก็จะมีมาให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่เป็นเกรด จี แอล ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับ Suzuki FRONX รุ่น จี แอล ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบธรรมดาครับ จะไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นระบบแบบ Mild Hybrid เหมือนกับรุ่นรองท็อปและรุ่นท็อปนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบกุญแจของ Suzuki FRONX รุ่น GLX Plus กันนะครับสำหรับ Suzuki FRONX รุ่นรองท็อปและรุ่นท็อปจะได้รับเป็นระบบกุญแจแบบ Keyless Push Start ครับ โดยตัวกุญแจถ้าเรากดล็อกรถตัวหูกระจกมองข้างก็จะมีการปรับพับเก็บไปให้แบบอัตโนมัติครับ แล้วก็เวลาเรากดปลดล็อกรถนะครับ หูกระจกมองข้างจะไม่กางนะครับผม แต่มันจะกางตอนที่เราสตาร์ทรถนะครับ ตัวหูกระจกมองข้างเดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดนึงนะครับ ก็คือว่าจะมีเป็นกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่หูกระจกมองข้างครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูนะครับ <coughs> เวลาเราสตาร์ทรถนะครับ เราก็เหยียบเบรกได้เลยครับ เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start นะครับ หูกระจกมองข้างจะมีการกางออกไปให้แบบอัตโนมัตินะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มของตัวรถนะครับ แล้วก็ดับไปก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับในส่วนของการใช้งานกุญแจเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มสำหรับกดล็อกหรือว่าปลดล็อกรถได้ครับ ก็ถ้าพกกุญแจอยู่กับตัวเราสามารถใช้งานปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปลดล็อกดูนะครับ อันนี้ก็เป็นการปลดล็อกครับ แล้วก็ล็อกไปแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับในส่วนของประตูที่นั่งฝั่งโดยสารด้านหลังจะไม่มีปุ่มอัจฉริยะแบบนั้นนะครับ จะมีแค่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ จะได้เห็นของจริงด้วยนะครับผม นี่ครับ แล้วปุ่มนี้นะครับก็ยังมีที่ด้านหลังด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะสาธิตการเปิดประตูด้านท้ายให้ลูกค้าก่อนนะครับสำหรับในส่วนของการเปิดประตูด้านท้ายนะครับ ถ้าเราพกกุญแจมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เรากดเปิดไม่ได้ครับ แล้วเรากดปลดล็อกไปหนึ่งครั้ง เปิดไม่ได้นะครับ ถ้าเรากดรอบที่สอง ปลดล็อกประตูรอบคันครับ เพราะอะไรใช่ไหมครับ เวลาเรากดปลดล็อกประตูครั้งแรกครับ มันจะปลดล็อกแค่ประตูฝั่งคนขับนะครับผม แต่ถ้าเรากดครั้งที่สองนะครับ ก็คือจะเป็นการปลดล็อกประตูรอบคันครับ ประตูแถวที่หนึ่ง ประตูแถวที่สอง รวมไปถึงประตูฝั่งด้านหลังนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับในวิธีการเปิดประตูฝาท้ายด้านหลัง ถ้าเราพกกุญแจอยู่กับตัว เราสามารถกดปุ่มสี่เหลี่ยมข้างๆครับ เพื่อเป็นการปลดล็อกได้นะครับ เฉพาะประตูฝาท้ายด้านหลังครับ นั่นก็คือปุ่มนี้นั่นเองนะครับ ปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ครับ ใช้ในการล็อกแล้วก็ปลดล็อกประตูฝาท้ายด้านหลังได้ครับ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับจะใช้ในการเปิดนะครับผม โอเค เราเปิดฝาท้ายด้านหลังมาให้ลูกค้าได้ชมแล้วนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีความกว้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีความลึกลงไปนะครับ ลูกค้าดูจากแขนผมนะครับ เนี่ย มันลงไปลึกอยู่นะครับ ลึกมากๆนะครับ แล้วจุดเด่นของ Suzuki FRONX อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะได้รับเป็นยางอะไหล่ทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เพราะว่ารถในสมัยนี้เขาก็ไม่ค่อยแจกยางอะไหล่กันแล้วนะครับ เขาจะให้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะใช้ไม่เป็นนะครับ เพราะว่ามันก็มีวิธีการใช้งานที่ซับซ้อนอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับอุปกรณ์แม่แรงก็มีมาให้นะครับ ตอนนี้นะครับภาพกล้องก็อาจจะมัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมถ่ายในเวลาตอนนี้มัน หกโมงสามสิบห้า แล้วนะครับผม เป็นเวลาเลิกงานครับ แต่ว่าผมต้องการที่จะถ่ายคลิปนะครับ เพื่อให้ทันในวันเปิดตัวนะครับ ก็เลยถ่ายเลยดีกว่านะครับ พรุ่งนี้ก็เปิดตัวแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เราสามารถเอาลงได้นะครับ เอาลงไปก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของเอ่อ เบาะที่นั่งแถวที่สองนะครับ เราสามารถปรับพับได้ในอัตราส่วน สี่สิบต่อหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็จะมี ไอโซฟลิก มาให้ด้วยนะครับ ใครที่มีเด็กก็ไม่ต้องกังวลนะครับผม เวลาปรับพับไปมันก็จะไม่ได้แบนราบขนาดนั้นนะครับ ก็จะมีความชันระหว่างเบาะกับ พื้นที่ด้านท้ายนิดนึงนะครับ เวลาพับไปก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเอาเบาะขึ้นกันครับ <laughs> อุ้ย ต้องปลดล็อกรถก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าเราปลดล็อกที่แค่ประตูฝั่งด้านท้ายนะครับ เวลาใช้กุญแจนะครับ อันนี้เราก็กดปลดล็อกรอบคันไปเลยนะครับ ถ้ารุ่นท็อปจะได้รับเป็นเบาะหนังนะครับ เดี๋ยวให้ดูแวบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของบริเวณด้านหน้ากันต่อเลยนะครับผม โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณภายในของตัวรถกันต่อเลยนะครับสำหรับ Suzuki FRONX จะได้รับเป็นถุงลมนิรภัย หก ลูกตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับผม แล้วก็การตกแต่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น แต่ว่าวัสดุของรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ ที่จะได้รับเป็น หนังนะครับผม ในส่วนของแผงข้างประตูครับ แล้วก็ การตกแต่งนะครับก็มีดีเทลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ ก็จะมีความสวยงามไปอีกแบบนะครับ มันก็จะอยู่ที่คนชอบด้วยนะครับ ในลักษณะของการดีไซน์ภายในครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับ ก็จะเป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ รวมไปถึงกระจกมองข้างด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะกันนะครับ สำหรับเบาะที่นั่งผู้โดยสารนะครับ ก็ไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ตัวเบาะของรุ่นท็อปเท่านั้นครับ ที่จะได้รับเป็นเบาะหนังนะครับ แต่ว่าตรงกลางก็จะเป็นผ้านะครับ เพื่อให้ลูกค้านั่งได้อย่างสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ ลดความร้อนนะครับ ในเวลาที่จอดรถตากแดดนะครับ ถ้าเป็นหนังทั้งหมดมันอาจจะร้อนเกินไปได้นะครับ สำหรับตัวสีนะครับของเบาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ผมก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ก็อาจจะมีคอมเมนต์เยอะอยู่นะครับในเรื่องของบริเวณภายในนะครับผม สำหรับการตกแต่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับในส่วนของบริเวณคอนโซลด้านหน้าครับ ก็ สวยไปอีกแบบนะครับผม แต่สวยแบบแล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของลำโพงนะครับ ถ้าเป็น รุ่นเริ่มต้นนะครับ จะได้รับลำโพงคู่หน้าคู่หลังนะครับ ก็คือมีลำโพงสี่ตัวครับ แต่ว่าจะมีแค่รุ่นรองท็อปและรุ่นท็อปเท่านั้นครับ ที่จะได้ tweeter คู่หน้าเพิ่มเติมเข้ามานะครับผม ก็จะทำให้มีมิติในการฟังเพลงที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ฟังก์ชันการใช้งานของตัวรถกันต่อเลยนะครับ <coughs> ก็พวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสาย เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม เชื่อมต่อบลูทูธตรงนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็น speaker นะครับ เวลา เราเชื่อมต่อบลูทูธไปแล้วครับ เราสามารถกดตัวนี้ค้างไว้นะครับ เพื่อเรียกใช้งาน ผู้ช่วยอัจฉริยะของมือถือเรานะครับ หรือว่า Siri อะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ที่มีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นครับ แล้วก็จะสามารถรักษานะครับระยะห่างรถของเรากับรถคันข้างหน้าได้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีระบบป้องกันรถออกนอกเลนอะไรแบบนี้ครับ ตัวฝั่งขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับระบบความปลอดภัยครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้าครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบ Push Start นะครับ แล้วก็จะมี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวรุ่นท็อปครับ ก็ถือว่าทำให้การขับขี่เราดูน่าสนุกขึ้นนะครับผม หรือเปล่า <laughs> แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยของรุ่นรองท็อปและรุ่นท็อปก็จะได้รับเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับ จะไม่เหมือนกับรุ่นเริ่มต้นนะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของจอก็จะเป็นจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นลูกค้าจะได้รับเป็นจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผม แล้วก็ตัวจอของรุ่นท็อปนะครับ มาเริ่มดูฟังก์ชันกันเลย การใช้งานกันเลยนะครับ ลูกค้าได้ยินเสียงสตาร์ทรถไหมครับ เมื่อกี้สตาร์ทให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ขออนุญาตเอากระจกลงนะครับ เพื่อ balance เสียงของการถ่ายคลิปนะครับ นี่ครับเวลาเราสตาร์ทรถนะครับ มันก็จะ มีการหมุนวนรอบแบบนี้ก่อนนะครับผม เออแล้วก็ตัวจอนะครับจะรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มี Android Auto แบบไร้สายนะครับ จะมีเฉพาะ Apple CarPlay แบบไร้สายครับ ผมจะเชื่อมต่อให้ดูเลยนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ เราก็ ลองเชื่อมต่อได้เลยครับ เราก็แค่เชื่อมบลูทูธเท่านั้นนะครับ กดเชื่อมไปเลยครับ นี่ครับเราก็กดเชื่อมต่อไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเชื่อมเป็น Bluetooth หรือว่าจะเชื่อมเป็น Apple CarPlay ครับ ผมขอเลือกเป็น Apple CarPlay ครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูนะครับว่าเวลาเราเชื่อม Apple CarPlay ไปแล้วนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Apple CarPlay แบบไร้สายจะมีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เราจะลองเปิดเพลงนิดหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้นะครับมือถือของผมอ่ะไม่ได้เออสมัครเน็ตนะครับ แต่ก็จะเสียตังค่าเน็ตนิดนึงนะครับ ให้ลูกค้าได้ฟังเพลงนะครับ เดี๋ยวลองเราจะเปิดฟังเพลงนะครับ ครับแค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์กันซะก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของการใช้ Apple CarPlay นะครับ เวลาเชื่อมเอ่อเปิดแผนที่อะไรแบบนี้เราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมก็จะเป็นประโยชน์ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็น Android Auto จะต้องเสียบสายเท่านั้นนะครับ ผมจะไม่สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายเหมือน Apple CarPlay ได้ครับ จากที่ผมได้ทดสอบมาแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อเราก็ต้องเสียบที่ช่อง ยู เอส บี นี้นะครับผม ในส่วนของช่อง ยู เอส บี นี้นะครับ มันก็สมัยนี้เขาจะใช้เป็น Type C แล้วนะครับ แต่ถ้าลูกค้าที่ออกรถกับผม ผมจะแถมหัวแปลงไปให้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าสะดวกในการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือสามารถเสียบหัวแปลงแล้วก็เอาสายชาร์จของลูกค้าที่เป็นหัว Type C มาเสียบกับช่อง ยู เอส บี ได้เลยครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นช่องจ่ายไฟของตัวรถครับ นอกจากนี้นะครับ เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นครับที่จะได้รับแท่นชาร์จไร้สายแบบนี้นะครับ เวลาเราเอาโทรศัพท์ไปวางมันก็จะชาร์จให้เลยนะครับ อันนี้ลองสุดนะครับ ยังไม่ได้ <laughs> อะไรเลยนะครับ อันนี้ก็ชาร์จแล้วนะครับ ผมเป็นสีฟ้า โอเคครับ ช่องวางแก้วน้ำก็ไม่มีอะไรนะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์เอ่ออัตโนมัตินะครับผม หก สปีดครับ ก็จะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปจากรถ Suzuki Swift พอสมควรนะครับ แล้วก็จะไม่มีตัวชิปล็อกนะครับผม เวลาเข้าเกียร์นะครับ ก็นี่ครับ เข้าเกียร์ถอย ก็จะขึ้นภาพมาให้แบบนี้นะครับ ขึ้นภาพเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ สามารถเลือกได้นะครับว่าอยากจะดูมุมมองไหนนะครับผม สามารถกดเลือกได้เลยครับ อยากดูด้านหน้าดูด้านหลังอะไรแบบนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ เวลาถอยจอดก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ช่องแอร์ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับในส่วนของแอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีระบบออโต้มาให้ด้วยนะครับ ปรับแรงลมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรับแรงลมครับ ส่วนอันนี้จะเป็นปรับอุณหภูมินะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับสำหรับแอร์ ไฟก็จะแบบนี้ครับ ไฟส่องสว่างก็นี่ครับ แล้วก็มีตรงกลางให้ด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับในส่วนของบริเวณด้านหน้าก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ ตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ก็ถูกย้ายมาแล้วนะครับ ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับผม ปกติรุ่นอื่นๆของ Suzuki นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่อยู่แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับกล้องก็จะค่อนข้างมัวนะครับ เพราะว่าถ่ายกลางคืนนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูเบาะที่นั่งแถวที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเบาะที่นั่งแถวที่สองครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลายท่านอาจจะอยากรู้นะครับว่า เวลาเรานั่งไปแล้วจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ โอเคครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปนั่งให้ดูนะครับ เราจะให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่พักแขนนะครับ ก็จะ เปิดได้ครับ แล้วก็มีรูวางของนิดนึงนะครับ ไม่เยอะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณ แผงประตูด้านหลังนะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยหนังเหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะมีอันนี้ครับ ตัวปรับกระจกนะครับผม ตัวเบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังผสมผ้าเช่นกันนะครับ เป็นสีแดงเลือดหมูน้ำตาลนะครับผม แล้วก็สำหรับตัวเบาะที่นั่งด้านหลังของฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ จะมีช่องสำหรับใส่เอกสารให้เราด้วยนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ไม่มีนะครับ ฝั่งคนขับไม่มีครับ แล้วก็มีแอร์ให้กับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าบางท่านนะครับ อาจจะเข้าใจข้อมูลผิดนะครับ ว่ารุ่นนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่ามีแอร์หลังให้นะครับผม ก็นี่ครับ แล้วนอกจากแอร์หลังก็คือมีช่องชาร์จให้ด้วยนะครับ มีทั้ง ยู เอส บี ปกติและ ยู เอส บี Type C เลยนะครับ ถ้าเป็นด้านหลังนะครับ แต่ว่าถ้าด้านหน้าก็จะมีแค่ช่อง ยู เอส บี แบบปกติครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของการนั่งนะครับ อันนี้ผมนั่งแบบปกติเลยนะครับผม ก็มีพื้นที่วางขานะครับ เยอะนะครับผม เพราะว่าตัวรถจะมีความยาวกว่า Swift ครับ เรานั่งสบายกว่า Swift แน่นอนครับ แล้วในเรื่องของการขับขี่นะครับ ในเรื่องของการขับขี่ผมได้ทดลองขับมาแล้วนะครับ เอ่อ feeling ของการขับขี่นะครับ มันจะเหมือนกับเราขับรถ Suzuki Swift นะครับ ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าครับ เพราะว่าตัวนี้ครับ เครื่องยนต์มันจะใหญ่กว่า Swift นะครับผม <coughs> อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผม ก็จะเป็นเครื่องยนต์ เค สิบห้า ซี ครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับผม การขับขี่ดีกว่า Suzuki Swift แน่นอนครับ แต่ feeling การขับขี่จะเหมือนเราขับ Suzuki Swift เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดนะครับผม มีตัวถังที่แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาครับ แล้วก็เอ่อจะมีตัว รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ สี่จุดแปด เมตรเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายให้ลูกค้าได้ดูนะครับ แล้วก็จะเป็นการอำลานะครับผม <coughs> นี่นะครับเวลาเราเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ มันจะก็จะกระพริบแบบนี้นะครับผม สำหรับในส่วนของด้านหน้าเวลาเปิดไฟก็จะแบบนี้ครับ ทุกคนชอบไหมครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวสำหรับรถ Suzuki FRONX รุ่น GLX Plus ครับ ราคายังไม่รู้นะครับผม เพราะว่า วันที่ผมถ่ายคือ กลางคืนนะครับผม ของวันที่จะเปิดตัวในวันถัดไปนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าขาดตกบกพร่องในส่วนของข้อมูลด้านใดนะครับ ลูกค้าสามารถคอมเมนต์สอบถามผมเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีความผิดพลาดในเรื่องของเทคนิคอะไรนะครับ ในการถ่ายคลิปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ตั้งใจสุดๆแล้วนะครับ ที่จะถ่ายคลิปนี้นะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นเวลา หกโมงห้าสิบหกนาทีแล้วนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถ Suzuki FRONX หลังจากที่เห็นคลิปนี้แล้ว สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ที่ปรึกษาการขายการ์ฟิลด์ครับ ก็จะอยู่ที่บริษัท Suzuki บี เอ็น ที สำนักงานใหญ่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ เป็นโชว์รูม Suzuki แห่งเดียวในจังหวัดชลบุรีนะครับผม มีบริการ ในการเช็คระยะซ่อมบำรุงนะครับ ลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะครับ สามารถนำรถมาเช็คระยะซ่อมบำรุงผ่านศูนย์บริการรถยนต์ของ Suzuki ได้นะครับผม หมายถึง Suzuki บี เอ็น ที นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าออกรถกับผม ลูกค้าก็สามารถเช็คระยะได้ทุกศูนย์บริการทั่วประเทศครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าใครอยากทราบอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สามารถกดไลค์ กดถูกใจ กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมีการถ่ายคลิปรีวิวในคันถัดไปของ Suzuki FRONX มาให้ชมกันอีกด้วยนะครับผม